เนี่ยใบใบใบมันแบบใบมันได้ไง
ครับ
แต่นี่มันก็เพิ่งเพิ่งแขนงออกมาเนี่ย
เออ
เนี่ย
มันตัดไปชุดนึงแล้วนะอาจารย์
นะ
ตัดไปชุดนึงแล้วนะ
อันไหน
เอ้ยแต่แต่ชุดใหญ่นะชุดใหญ่ชุดใหญ่
แขนงอะเหรอ
ใช่
อ๋อ
สัตว์ชุดใหญ่ที่อาจารย์มาเห็นไง
นี่นี่ฟอร์มนี่มันก็ใช่เนี่ยเนี่ยฟอร์มนี่มันเข้าออกไอตาดอกเนี่ย
เออ
นี่มันจะเข้าเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยใช่
เออ
ตอนนี้มันมันกำลังลมมันเพิ่งลงวันนี้เพิ่งหนาวสองวันเองเนี่ยระยองอ่ะจันทร์อ่ะ
ใช่ครับ อืม
อันนี้จันทร์นะเนาะ เนี่ยมันก็ออกอย่างเงี้ยเนี่ย แขนงตรงเนี้ยอืม แต่มันดอกจะสมบูรณ์ไม่เป็นไรหรอก
เออ
นี่นี่เพิ่งเปยน้ำมึงเนี่ยผมว่ากลัวมันตาย
ให้หมวานสิบห้าที
<laughs> กลัว
<laughs>
บางทีอ่ะบางทีเราเรามองช่วงนี้ช่วงนี้ประมาณสักสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงเนี่ย
อืม
หน่อยแล้วอาจารย์
ถ้าใบมันโศกมันหงอยเนี่ยมันอยากเต็มที่แล้วเครียด
เออ
เราให้มันเครียด แล้วเนี่ยมันก็ออกมาอย่างเงี้ยตามที่ตัดนี้เราก็ให้มันออกที่เราตัดซอยเนี่ย
ครับ
มันก็ออก แล้วมันก็ออกเนี่ยสิ้นเดือนนี้ก็ออกหมดนะครับ เพราะทุเรียนเราทุเรียนสาวอ่ะมันก็ลำบากหน่อยนะ
เออ
แต่ก็มือใหม่ก็ทำได้อู้ได้ขนาดนี้มันก็สวยมากแล้วนะ ดูแล้วมัน ไอตัวไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยคราวนี้เราสงสารสงสารต้นทุเรียนเกินกลัวที่ว่ามันจะไม่ฟื้น
ครับ
อืม เดี๋ยวมันก็ออกครับเนี่ยเมื่อต้นมันใบขึ้นอย่างนี้มันจะไม่ ไม่ดีได้ไงมันย้อยลงมาอย่างเงี้ยพี่เนี่ยใบ
เออ
ใบมันดำแต่ว่ามันดำมันดำแล้วก็
ยัง ยังแถบยังไม่ออกมาเท่าไหร่
เออ
เนาะ
ยังฮะ สิ้นเดือนเนี้ยหมดอะ
ทีนี้
ไหนต้นมันกำลังไล่มันยังไม่ไหลหรอก
อืม
ถ้าไหลมันไหลเต็มที่แล้วให้มันออกมากกว่านี้หน่อยเจ๊จะอดน้ำอีกนิดนึง แต่นี่ลมมันลงอ่ะ เวลาลมมันลงปั๊บ ก็ ดินมันแห้งใช่ป่ะมันสะอาดแล้วดินมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันเครียดอดน้ำมันก็จะออกมันละ
อืม
ทุเรียนมันรู้ว่าเอ้ย ตัวมันจะแย่แล้วนะมันจะสืบพันธุ์ไง อ่า <laughs> มันก็สืบพันธุ์ก็ออกมาเออแล้วแล้วเวลาฝนเพิ่งหยุดด้วย
<laughs> อืม
ตอนนั้นถ้าฝนฝนตกตกมา ฝนตกมาปั๊บ ถ้าตกน้อยอ่ะดี
อืม
ดินมันละอุ
อืม
มีสิทธิ์ออกได้เยอะ
อืม
ถ้าตกมากนะดินมันไม่ละอุไงมันแฉะไป
อืม
คราวนี้แทงยอดอ่อนมาอันนี้ไม่แทงอ่อนละ
ครับ
ฟอร์มตาดอกมาละเต็มที่ ที่สะสมตาดอกไปกี่ครั้ง ประมาณ
สอง
สี่ครั้งแล้ว
ได้สองเนาะ
อ๋อ ปุ๋ยทางดินก็ใส่ไอ้เร่งตาดอกไปไอ้สูตรอะไร ห้าห้ายี่ห้า
เพิ่งใส่ไปเมื่อวาน
อ๋อได้เนี่ยตอนนี้ก็ออกเนี่ย
ใส่ใส่ใส่แล้วพรมน้ำนิดนึง
ใส่แล้วพรมพรมน้ำสักหน่อยหนึ่ง
อืม สิบห้าทีแหละที่ผมพูดอาจารย์เมื่อกี้
นะ อ๋อ ครับ
อ่า
ประมาณสิบห้านาที
ครับ
ทำไมรีบโยงวะเนี่ยกลัวจะโยงไม่ทันเหรอ
ถูกต้อง <laughs> ไม่ใช่ กด
กลัวจะโยงไม่ทัน นี่มันฟอร์มตาดอกนั่นแหละครับ
เปล่าวะ ไม่ใช่บางทีเราขึ้นเราขึ้นไปเหยียบไง
ฮะ อ๋อเรากลัวขึ้นไปเหยียบ
เราขึ้นเหยียบแล้วเราเออแล้วเรากลัวพลาดไงเราก็ค้ำไว้หน่อยแล้วเหยียบ
อืม
ได้เต็มตีนไง
เจ๊เนี่ยมันผุมาแล้วเนี่ยใช่เนี่ย
อืม
เนี่ยตัวนี้ใช่
เป็นฟอร์มตามดอก
เป็นฟอร์มตาดอกใช่หมดเลย แล้วทุเรียนต้องเป็นเรียกปีแรกด้วยเนี่ยปีนี้ปีนี้ปีแรกใช่ไหมต้นเนี้ยสองต้นเนี้ย
จ้ะ
ทั้งสวนนี่ปีแรกปีที่แล้วก็ได้บ้าง
ได้ ได้ค่ะ
ทุเรียนสี่ปี
ห้าปีกว่า
อืม
โอ้โห
ปีแล้วโดนลมไง
อ๋อปีนั้นโดนลม
ครับ
อ่ะ
กระเท้า
ไม่น่ามีลมแล้วแถวนู้น
โอ้โห ดิลมมันแรง
อ่ะแล้วแล้วทำไมโยกจนต้นแตกหรือไง
ไหน
ไม่อ่ะ
มาแบบเป็นแบบนี้เองเนี่ย
เหมือนกินเยอะกินจนตัวแตก
อ๋อ
กินจนตัวแตะ
แต่ไม่เป็นไร
อ๋อเจ๊นี่นี่
ก็
นี่
อาดีฉีดเข้าไปอยู่เรื่อยแหละเวลาพ่นก็พ่นเขาเข้าไป
อ๋อ นี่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 ฟอร์มตาดอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
มันจะออกตาม เนี่ยสมมติเราตัดตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะออกอย่างเงี้ยมันต้องออกใต้ใต้กิ่ง
อืม
อันนี้ก็คือหนึ่งแค่ฟอร์มเดี๋ยวมันก็จะออกมาของมัน มันจะออกแหลมบ้างอะไรบ้างเพราะช่วงนั้นมัน มันมัน ฝนมันเยอะฝนมันเยอะไม่ใช่อะไรหรอก เพราะฝน
อืม
เนี่ยมันมาด้วยกันทั้งดอกทั้งทั้ง
ทั้งแขนง
ทั้งใบทั้งแขนง
อ๋อ
ครับ เนี่ย
แล้วอย่างนี้ต้องตัดแขนงได้เมื่อไหร่อาจารย์
เอาไว้ให้มันออกมาก่อนค่อยเตะค่อยให้มันนั่นอันนี้ฟอร์มดอกอันนี้ฟอร์มดอกใช่ใช่
ให้มันเลี้ยง อ๋อ อืมใช่
ฮะแต่ที่สวนเขาโสบสารที่ว่าแรงๆอ่ะมันก็ออกกันมาเป็นแถวเหมือนกันนะที่ของภูนะ
อืม อืม จ้ะ
แต่ว่าอันนี้ยังยังน้อยหน่อยยังน้อยหน่อย ก็ฟอร์มตาดอกนั้นแล้วเจ๊เนี่ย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 กิ่งเนี่ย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 ไปปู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 เนี่ยเนี่ยใช่หมดเลยครับ
ใช่ อืม ตะมุตะมิ
อ่าเขาเรียกว่าตะมุตะมิ
<laughs>
ให้มันเหยียดตีนหนูอะเดี๋ยวให้ให้อีกมากอีกกว่านี้หน่อยนะมันออกมาสักประมาณสัก
เออ
สักว่าว่ารู้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
อมออกมาเนี่ย ไล่น้ำ
ครับ
อืม
ตอนแรกก็ให้สักห้านาทีก่อนนะแล้วมันก็ ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไหลของมันไปเรื่อยเลย
อืม เขาเรียกเขาเรียกบ่มน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวลมมันแรงนะเนี่ยตัวนี้ ครับ
กลัวใบมันหลุดอาจารย์
ไม่หลุดนะครับ
ลมมันตีอ่ะ
ใบอย่างนี้ไม่หลุดเพราะใบมันสมบูรณ์ทุเรียนใบมันสมบูรณ์ทำใบได้ขนาดนี้เนี่ย รับรองเลยไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้เวลาเราเราใช้ ใช้ไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วมันออกมาเยอะๆก่อนเราก็มีเสริมบ้างนะครับเสริมเสริมให้ให้ให้ยืดออกมา ยืดออกมา ผสมกับ อาร์ ดี แล้วก็ใช้แคลเซียมอะไรบ้างก็ยืดออกมา ให้มันยืดเร็วๆแล้วก็ให้ให้ให้มันสมบูรณ์อ่ะให้ให้ขั้วมันสมบูรณ์จะได้เหนียวได้ดีครับแล้วต้นเขาก็ไม่มีแผลเนี่ย
อืม
สุดยอด
ครับ
ก็ไม่มีที่ว่าเออมันจะเขียวมันจะอะไรเงี้ยก็ดีมากเลยแหละ นี่นี่ขนาดมือใหม่นะเนี่ยทำทุเรียน
งานใบใบเขียวร่วงเนี่ย
ฮะ
ร่วง
ไม่ใช่อะครับเวลา
ร่วงมาสดๆเลยเนี่ยขั้วยังขาวอยู่
อ๋อดู คือ
โดนลม
ลมมันแรงมันจะพัดปิ๊บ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 เนี่ยหลุด
<laughs>
ไอ้ร่วงมันหลุดจากขั้วเลย
แต่ว่ามันก็แก่แล้วนะ มันมันก็แก่แล้วนะเนี่ยอยู่ที่พี่แขกเนี่ย เห็นไหม
อืม
เนี่ย
อืม
โอ้ตาดอกเยอะเลยเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ย มาแล้ว นี่นี่เริ่มโยงกันไว้แล้ว เพื่อ
<laughs>
ไม่ต้นนี้
ฮะ
ฝนฝน
ต้นนั้นฝนมันตกแล้วกิ่งมันฉีกไง
ฝนตกหนักก็กิ่งฉีกเลย
อ๋อ
ใบที่ว่าใบมันเยอะช่วงนึงอะที่ก่อนหน้าที่จานมาเห็นไหม
อ๋อ
แล้วที่ผมยังไม่ตัดแขนงอะแล้วฝนมันตกแล้วมันรับน้ำเยอะเนี่ยแล้วฉีกเลย
เอามาหักเลย
เออ
ต่อไปก็ตัดทิ้งได้ลูกสักปีนึงก็
ใช่ผมปีนี้เลยเออ <laughs> ใช่ครับ
เนาะ ใบมันใบมัน
ใบมันต่ำ
ใบมันนั่นแล้วก็แต่งแต่งไว้สวยแล้วล่ะ
อืม อืม
นี่แหละทำทำสวนน่ะ
กิ่งมันเยอะด้วย
มันต้องอย่างนี้ละมือใหม่แล้วก็ต้องค่อยๆหัดไปครับ อันนี้มันมาอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องไม่เป็นไรนะ
อืม ครับ
ไม่เป็นไร ผมว่าเออที่สวนผมผมอยากจะปลูก เสริมตรงนี้งันเนี่ย
โอ้ยเสริมขาเหรอ
ผมมายืนตรงเนี้ย เนี่ยผมชอบ เออสองต้นปลูกได้ดีอ่ะ
<laughs>
เนี่ยไม่ต้องมากเอาเรากางขาอย่างเงี้ยเนี่ยเท่านี้เองพอ
อ๋อ อ๋อ
เนาะ
ใช่เมตรหนึ่ง
ไม่เราไม่ต้องมากอันนี้เราก็ตัดตรงขึ้นไปอย่างนี้เลย
เออตัดตรงเออเออเออ
ตัดตัดอย่างนี้เลยอันนี้ก็มันก็ออกไปถึงนี้อันนี้ก็ออกไปถึงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออเนี่ยตรงนี้ตัดลงโป่งอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วไม่เราไม่ต้องเอากิ่งมาไขว้กัน
เออ ใช่
อ่า
ครับ
อันนี้
แต่แรกแล้ว
ฮะ
แต่งแต่แรกแล้ว
ใช่เราแต่งตอนแรกให้มันให้มันทรงขึ้นอย่างนี้ให้มันบานออกข้างนอก
เออ อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราไม่ต้องไปปลูกห่างมาก ปลูกแค่นี้เองเราแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยเออ
อืมใช่ปกติ
เนี่ย เนาะ
บันไดก็ตั้งได้พอดี
บันไดก็ตั้งได้พอดีขึ้นกลางเลย
เออผมเออผมก็ขึ้นกลาง
เออ เอาละนี่ก็มีความรู้อีกนะบางทีเราบางทีเอ้ยเราจะปลูกห่างดีทักเท่าไหร่ดีใช่ไหม
<laughs> อืม
เนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งเนาะ
ใช่ครับผมเมตรหนึ่ง
อ่ะ เป็นความรู้ของเขานะ
<laughs>
อ่าเกษตรกรเอาไปเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> แล้วเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ค่อยๆขยับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะต้องเสริมบ้าง
ครับ
ตอนมีดอกต้องเสริมบ้างแต่ใช้ตัวเดียวมันก็ไม่อยู่
ครับ
นะ มันไม่มีอะไรหรอกระบบของทุเรียนเนี่ย ปุ๋ยทางดินใช่ไหม
ใช่
ทำให้ถูกต้อง สองยา อ่า พวกฮอร์โมน ยาเพี้ยยาหนอนมันวนกันอยู่ตรงนี้ครับมันไม่ไม่ได้ไปไหนยาหนอนยาลายาไอ้ที่จะเสริมเข้าไปไม่มีอะไรเยอะนะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ ผมก็มาดูแล้วที่นี่ผมว่าประสบความสำเร็จเดี๋ยวให้มันมีลูกหรือมีดอกให้มันสวยๆผมเดี๋ยวผมมาทำทีหนึ่ง
ครับ